นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวังสมนุสาสิตวา ยาติสังฆังวิจักขโน ปริกินโนสุหะเทหิ ราชานะมุปสังกมิ วันทิตวาสิริสาปาเท กตวาจะปทักขินัง วิทุโรอวจะราชานัง ปะกเหตวานะอัญชรินติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระไตรปิฎกเทศนามหาวิตถาระในคัมภีร์ขุททกนิกายมหานิบาตชาดก กันที่ 236 ว่าโดยเรื่องวิธูรบัณฑิตสืบต่อไปโดยสมควรแก่เวลา ก็แลในเรื่องวิทูรกันที่ 5 นี้ เริ่มว่าแต่ตอนที่ 7 ซึ่งเป็นตอนกล่าวถึงปุณณกยักษ์พาพระวิธูรบัณฑิตไป มีเรื่องว่า เมื่อพระวิธูรบัณฑิตสั่งสอนบุตรรวมทั้งญาติมิตรเป็นต้นจนจบลงแล้ว ก็พอดีถึงวันที่สอง ครั้นทราบว่าครบกำหนดแล้ว รุ่งเช้าขึ้นก็เตรียมอาบน้ำชำระกาย บริโภคโภชนาหารมีรสหลายประการเสร็จแล้ว จึงพาหมู่ญาติไปสู่พระราชนิเวศ พร้อมกับด้วยปุณณกยักษ์ ครั้นถึงจึงถวายบังคมซึ่งบรมกษัตริย์ด้วยเสียงเกล้าว ทำประทักษิณเท้าเธอ แล้วประคองอัญชลีกราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงชนะศัตรูทุกแหล่งล่า ข้าพระองค์ขอถวายบังคมลาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ไปกับมานพในวันนี้พระเจ้าข้า อันมานพนี้จะนำข้าพระองค์ไปทำร้ายทำดีประการใดก็หาทราบเกล้ากระหม่อมไม่ เพราะฉะนั้น ข้าพระองค์ขอกราบทูลมอบทรัพย์สมบัติและหมู่ญาติของข้าพระองค์ไว้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทด้วย ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาดูแลบุตรภรรยามิตรและทรัพย์ของข้าพระองค์ด้วย ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาชุบเลี้ยงบุตรภรรยาญาติมิตรของข้าพระองค์ เหมือนกับข้าพระองค์ยังพึ่งบารมีพระบรมโพธิสมภารอยู่ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ การที่ข้าพระองค์ได้ชี้แจงแก่มานพโดยไม่เห็นแก่ฝ่าละอองธุลีพระบาทนั้น เป็นเพราะข้าพระองค์ตั้งใจรักษาความสัตย์ ถ้าข้อนี้เป็นการไม่พอพระราชหฤทัยของพระองค์แล้ว ขอพระองค์จงทรงอดโทษแก่ข้าพระองค์ด้วย ส่วนโทษอย่างอื่นของข้าพระองค์ถ้ามีอยู่ ก็ขอจงทรงพระกรุณาพระราชทานอภัยโทษแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระองค์หามีผู้อื่นเป็นที่พึ่งไม่ ถึงไม่พลาดพลั้งในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ก็ขอพึ่งพระบรมโพธิสมภารตามเดิม เหมือนบุรุษอันพลาดล้มบนแผ่นดิน ก็ย่อมยึดเอาแผ่นดินเป็นที่หยุดยั้งอีกพระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระเจ้าธนัญชัยโกลพยราชได้ทรงสดับซึ่งสุนทรพจน์ลจนาแห่งวิธูรบัณฑิตกราบทูลอย่างนี้แล้ว จึงตรัสว่าดูก่อนบัณฑิต การที่จะไม่ไปกับมานพนั่นแหละเป็นที่พอใจของเรา ถ้าท่านพอใจจะอยู่กับบ้านเมืองตามเดิมแล้ว เราจะบังคับให้พลโยธาหาร ทุบตีมานพนี้เสียให้ตาย แล้วปกปิดเนื้อความเสีย ส่วนท่านก็จะอยู่กับเราต่อไป ดูก่อนบัณฑิตผู้มีปัญญาอันกว้างขวางหนาแน่นดุจพื้นแผ่นพสุธา ขอท่านอย่าได้ไปกับมานพนี้เลย เราเห็นว่าไม่จำเป็นประการใด เพราะเราก็มีเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ในชมพูทวีป มีเมืองขึ้น101พระนคร พรั่งพร้อมด้วยพลนิกรทุกหมู่เหล่า สามารถที่จะทำอะไรได้หลายประการ อย่าว่าแต่มานพคนเดียวเท่านี้เลย ต่อให้อีกตั้ง100 คนพันคน เราก็สามารถจะขยี้เสียให้แหลกป่นปี้ในบัดเดี๋ยวนี้ ด้วยกำลังพลโยธาหารของเรา เพราะฉะนั้นขอบัณฑิตจงเห็นดีแก่เราเถิด เมื่อพระวิธูรบัณฑิตได้สดับพระราชประกาศิตอันผิดทางธรรมอย่างนี้ แล้วจึงกราบทูลขึ้นว่า ข้าแต่สมมุติเทวราชเจ้า การที่พระองค์ทรงดำริอย่างนี้ไม่เป็นการสมควรเลยพระพุทธเจ้าข้า ขอพระองค์อย่าทรงตั้งพระราชหฤทัยไว้ในทางผิดธรรม ซึ่งจะไม่นำคุณประโยชน์มาให้เลยพระพุทธเจ้าข้า ขอพระองค์จงตั้งใจในสุจริตธรรม อันจะนำประโยชน์สุขมาให้แก่ตนและผู้อื่นเถิด การที่กระทำบาปกรรมเช่นนี้ บัณฑิตติเตียนว่าเป็นการไม่ดี เพราะจะทำให้ไปเกิดในนรก ไม่ใช่กรรมของบัณฑิตในปางก่อน ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะกระทำ ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งประชาชน ข้าพระองค์ขอกราบทูลว่า บรรดาผู้ที่เป็นนายย่อมทุบตีด่าว่าทาสของตนได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามานพนี้จะทุบตีฆ่าฟันข้าพระองค์ประการใดก็ตามข้าพระองค์ก็จะไม่โกรธเคืองเขาแม้แต่น้อยนับแต่เวลาพระองค์ได้พระราชทานข้าพระองค์แก่มานพนี้ไปแล้วขอพระองค์จงตั้งพระราชหฤทัยไว้ให้เที่ยงตรงอย่าได้เอนเอียงไปในทางทุจริตเลยพระพุทธเจ้าข้า ครั้นกราบทูลพระมหากษัตริย์อย่างนี้แล้วก็ถวายบังคมลาไปสั่งสอนพระสนมกำนันในและข้าราชบริวารทุกหมู่เหล่าคนเหล่านั้นต่างก็พากันโศกเศร้าเสียใจร้องไห้คร่ำครวญไปทั่วพระราชวัง ส่วนพระวิธูรบัณฑิตก็ลากลับออกไปจากพระราชวังบ่ายหน้าไปยังนิเวศของตน ในครั้งนั้นประชาชนชาวพระนครทั้งสิ้นก็พากันพูดถึงพระวิธูรบัณฑิตเซ็งแซ่ว่าบัดนี้พระวิธูรบัณฑิตจะไปกับมานพในวันนี้แน่แล้วพวกเราควรจะไปเยี่ยมเยือนท่านในบัดนี้ แล้วมหาชนชาวพระนครก็พากันไปเยี่ยมพระวิธูรบัณฑิตประชุมกันอยู่หน้าพระลานหลวงพระวิธูรบัณฑิตก็สั่งสอนชาวพระนครทั้งปวงว่าท่านทั้งหลายอย่าเป็นทุกข์ไปเลยเพราะสังขารทั้งหลายย่อมเป็นของลวงโลกทั้งนั้น จะหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งมั่นคงยั่งยืนนั้นไม่ได้โดยที่สุดแต่ร่างกายของเราเองก็ยังไม่มีสิ่งใดยั่งยืนทรัพย์ยศสุขสรรเสริญทั้งสิ้นที่บุคคลยินดีปรารถนาก็ล้วนแต่หาแก่นสารมิได้ทั้งนั้นแต่ว่าท่านทั้งหลายอย่าพากันประมาทลืมบุญคุณจงพากันตั้งใจบำเพ็ญบุญกุศลมีทานเป็นต้น ให้เต็มตามสติกำลังของตนของตนเถิด ครั้นสั่งสอนอย่างนี้แล้วก็ลาประชากรไปสู่นิวาสถานของตน เวลานั้น ธรรมปาละกุมารได้พาพวกน้องชายและหญิงออกไปทำการต้อนรับบิดาอยู่หน้าบ้าน พอพระวิธูรบัณฑิตได้ทัศนาการเห็นก็ไม่สามารถจะอดกั้นความเสียใจไว้ได้จึงกอดพระธรรมปาลกุมารไว้กับสวงแล้วก้าวขึ้นไปสู่เรือนมีพระเนตรทั้งสองฟูมฟายไปด้วยน้ำตา พระวิธูรบัณฑิตนั้นมีบุตรอยู่ถึง1,000มีธิดาอยู่1,000มีนางบำเรออยู่700ส่วนพวกทาสกรรมกรและญาติมิตรนั้นมีอยู่นับไม่ถ้วน ในครั้งนั้นบรรดาบุตรธิดาทาสกรรมกรญาติมิตรและนางบำเรอตลอดทั้งชายาก็พากันส่งเสียงร้องไห้ระงมไปในเรือนใหญ่ของพระวิธูรบัณฑิต มิใช่แต่เท่านั้น พวกสนมกำนันในพระราชกุมารพระราชกุมารีเศรษฐีพ่อค้าพราหมณาจารย์กรมช้างกรมม้ากรมรถกรมเดินเท้า ตลอดถึงชาวชนบทและชาวนิคมทุกหมู่เหล่าต่างก็พากันเศร้าสลดใจ ไปออกันร้องไห้อยู่ที่ประตูบ้านของพระวิธูรบัณฑิตเป็นที่น่าสลดใจยิ่งนักหนา ฝ่ายพระวิธูรบัณฑิตก็แนะนำสั่งสอนให้ประชุมชนคนทั้งปวงสลางความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็สั่งบุตรภรรยาว่าเจ้าทั้งหลายจงสุขสบายอยู่เถิดเราจะลาไปกับมานพในวันนี้แล้วครั้นสั่งดังนี้แล้วก็ไปหาปุณณกยักษ์เสนาบดีซึ่งพักอยู่ที่ปราสาทชั้นเจ็ด บอกแก่ปุณณกยักษ์เสนาบดีว่าท่านได้พักอยู่ในบ้านของข้าพเจ้าสิ้น3 วันแล้วบุตรภรรยาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็สั่งสอนแล้วท่านต้องการจะกระทำอย่างไรก็จงกระทำตามชอบใจเถิด ลำดับนั้นปุณณกยักษ์เสนาบดีจึงกล่าวว่าดูก่อนเจ้าปราชญ์ถ้าท่านสั่งสอนบุตรภรรยาญาติมิตรสาโลหิตบ่าวไพร่ทาสกรรมกรของท่านเสร็จแล้วท่านจงเตรียมตัวไปกับเราในบัดนี้ เพราะว่าหนทางที่เราจะไปข้างหน้านั้นไกลยิ่งนักแต่ท่านอย่าได้เป็นทุกข์เลยจงจับหางม้าสินทบอาชาในของเราไว้ให้มั่นจงคิดว่าการที่ท่านได้เห็นโลกมนุษย์ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วท่านจะได้กลับมาอีกนั้นเป็นอันว่าหามิได้ อัทโขวิทูรปันทิโต ลำดับนั้นและพระวิธูรบัณฑิตหน่อพระพิชิตมารโมลีโลกจึงทรงแสดงซึ่งความที่พระองค์ไม่เศร้าโศกเสียพระทัยในการที่จะทำลายชีวิตไปให้ปุณณกยักษ์เสนาบดีทราบว่า ดูก่อนมานพ ความชั่วทางกายวาจาใจที่จะทำให้เราไปสู่ทุคติวินิบาตนรกนั้นเป็นอันไม่มีเพราะฉะนั้นเราจึงไม่สะดุ้งกลัวต่อชีวิตอันตรายจะเกิดมีแก่ตัวเราบัดนี้หรือในภายภาคหน้า ครั้นเปล่งวาจาดังนี้แล้วจึงอธิษฐานว่าขออย่าให้ผ้าที่เรานุ่งนี้หลุดออกจากร่างกายของเราเลยเป็นอันขาดครั้นทรงอธิษฐานแล้ว ทรงนุ่งผ้าให้แน่นจับหางอัศวราชสินทบอาชาในของปุณณกยักษ์เสนาบดีด้วยมือทั้งสองไว้ให้มั่นเอาเท้าทั้งสองเกี่ยวกับขาม้าไว้ให้แน่นหนาแล้วจึงบอกว่าดูก่อนมานพ เราจับหางม้าของท่านไว้แน่นแล้วท่านจงพาเราไปตามปรารถนาเถิด ในขณะนั้นปุณณกยักษ์เสนาบดีก็ไปขึ้นขี่มโนมัยสินทบเตือนให้มโนมัยสินทบนั้นเหาะไป มโนมัยสินทบนั้นก็เหาะขึ้นสู่อากาศโดยเร็วพลันมีพระวิธูรบัณฑิตติดตามไปด้วยได้เหาะเล็ดลอดไปในระหว่างกิ่งไม้และซอกเขาจนกระทั่งเข้าไปสู่กาลาคีรีบรรพต ฝ่ายปุณณกยักษ์เสนาบดีจึงกำหนดในใจว่าเรามานี่ก็ไกลแล้วเราควรจะทุบพระวิธูรบัณฑิตกับต้นไม้และภูเขาให้ตายเสียในที่นี้ทิ้งซากศพไว้ในซอกคีรีบรรพตถือเอาแต่เนื้อหฤทัยไปถวายพระนางวิมาลาเทวีในนาคพิภพเถิด เราจึงจะได้นางอิรันทดีไปเป็นภรรยาของเราครั้นคิดอย่างนี้แล้วจึงขับม้าให้เหาะไปในระหว่างต้นไม้และภูเขาเพื่อจะให้พระวิธูรบัณฑิตกระทบต้นไม้และภูเขาสิ้นชีวิตไปเสียแต่ด้วยเดชานุภาพแห่งพระบารมีของพระวิธูรบัณฑิตนั้นบันดาลให้ต้นไม้และภูเขาหลีกห่างออกไปข้างละ1 ศอก เมื่อปุณณกยักษ์เสนาบดีควบม้าไปนานพอสมควรแล้วจึงหันหน้ามามองพระวิธูรบัณฑิตว่าสิ้นชีวิตแล้วหรือยังประการใด เมื่อเห็นพระวิธูรบัณฑิตมีหน้าตาผ่องใสดุจดังแว่นทองก็ทราบว่ายังไม่ตายจึงฟาดพระวิธูรบัณฑิตลงกับต้นไม้และภูเขาถึง3 ครั้ง แล้วขับม้าให้วิ่งผ่านไปในระหว่างต้นไม้ภูเขาอีกต้นไม้และภูเขาก็หลีกเลี่ยงไม่กระทบกระทั่งร่างกายเหมือนในครั้งก่อนอีกแต่ในขณะนั้น พระวิธูรบัณฑิตได้รับความลำบากกายแทบจิตจะวายจากร่างเมื่อปุณณกยักษ์เสนาบดีเห็นว่าฆ่าพระวิธูรบัณฑิตไม่ตายด้วยอุบายอย่างนี้แล้วจึงคิดว่า เราจะให้พระวิธูรบัณฑิตถูกลมพัดขาดเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ในบัดนี้ครั้นคิดอย่างนี้แล้วจึงขับม้าให้เหาะขึ้นไปในลมกรดอันคมกริบเหมือนกับมีดโกนแล้วเหลียวมาดูเมื่อเห็นว่ายังมีหน้าผ่องใสอยู่เหมือนกับดอกประทุมอันกำลังบาน ก็เดือดดาลด้วยความโกรธยิ่งนักหนาจึงควบม้าให้เหาะผ่านกองลมกรดฉวัดเฉวียนไปมาอยู่อีกถึง7 ครั้ง แต่ครั้งนั้นกองลมกรดก็แยกออกเป็นช่องไม่ถูกร่างกายของพระวิธูรบัณฑิตด้วยอานุภาพพระบารมีโพธิสมภาร ในการลำดับนั้นปุณณกยักษ์จึงชักม้าให้ขยับขึ้นไปจนถึงลมเวลัมพวาดอันมีเสียงดังเหมือนกับเสียงฟ้าฟาดตั้งแสนครั้งแต่ลมนั้นก็เป็นดุจดังมีจิตวิญญาณแหวกช่องให้พระวิธูรบัณฑิตผู้มีจิตบริสุทธิ์ด้วยความเมตตากรุณาบารมีธรรมทั้งปวงเมื่อปุณณกยักษ์เสนาบดีหาวิธีฆ่าพระวิธูรบัณฑิตด้วยอาการอย่างนี้แล้วเห็นว่าพระวิธูรบัณฑิตยังมีชีวิตอยู่ก็สุดคิดสุดรู้ที่จะเหาะขึ้นไปให้สูงกว่านั้นอีกจึงขับม้าลงมาสู่ภูเขาคีรีบรรพต ในเวลาที่ปุณณกยักษ์เสนาบดีพาพระวิธูรบัณฑิตไปแล้วนั้น ฝ่ายคนทั้งหลายซึ่งอยู่ข้างหลังมีบุตรภรรยาเป็นต้นของพระวิธูรบัณฑิตก็พากันขึ้นไปสู่ปราสาทชั้นบนเพื่อจะดูพระวิธูรบัณฑิตกับปุณณกยักษ์ว่าทำอะไรอยู่ในเวลานั้น เมื่อเห็นพระวิธูรบัณฑิตกับปุณณกยักษ์ดังนั้นแล้วต่างคนต่างก็ล้มกลิ้งเกลือกไปมาปริเทวนาการร้องไห้ด้วยเสียงอันดังว่า มานพนั้นเห็นจะเป็นยักษ์จำแลงเพศมาเป็นแน่นอนบัดนี้ได้พาพระวิธูรบัณฑิตหายไปแล้ว แล้วคนทั้งหลายก็พากันร้องไห้คร่ำครวญไปสู่ประตูพระราชวังกราบทูลพระเจ้าธนัญชัยโกรพยราชว่าข้าแต่สมมุติเทพเจ้าอันมานพนั้นเป็นยักษ์เสียแล้วไม่ใช่มนุษย์เลยพระเจ้าข้าบัดนี้มานพนั้นได้พาพระวิธูรบัณฑิตหายไปแล้วไม่ทราบกล้าวว่าไปทางไหน ถ้าพระวิธูรบัณฑิตไม่กลับมาภายใน7 วันนี้พวกข้าพระพุทธเจ้าก็จะพากันขนเอาฟืนมาก่อให้เป็นกองไฟใหญ่แล้วกระโดดเข้าไปให้ตายเสีย เมื่อพระเจ้าธนัญชัยโกรพะได้ทรงสดับถ้อยคำของประชาชนดังนี้แล้วจึงตรัสปลอบโยนว่าท่านทั้งหลายอย่าเป็นทุกข์ไปเลยพระวิธูรบัณฑิตเป็นผู้ฉลาดหลักแหลมยิ่งนักอาจจะเปลื้องตนให้พ้นจากอันตรายด้วยอุบายอันใดอันหนึ่งแล้วจะกลับมาหาพวกเราในไม่ช้าพวกเราจงพากันกลับไปก่อนเถิดอย่าได้พากันโศกเศร้าเสียใจไปเลย ส่วนชาวพระนครก็กลับมีความยินดีว่าพระวิธูรบัณฑิตเห็นจะได้ทูลบอกพระเจ้าอยู่หัวไว้แล้วจึงได้ไปกับมานพนั้น ครั้นคิดอย่างนี้แล้วจึงได้พากันกลับไปสู่บ้านเรือนของตนของตน สิ้นเรื่องพระวิธูรบัณฑิตในตอนที่7ซึ่งเรียกว่าโมจนะกันแต่เพียงเท่านี้ ในตอนที่8ว่าปุณณกยักษ์เสนาบดีครั้นเหาะถึงเขากาลาคิรีแล้วก็วางพระวิธูรบัณฑิตลงบนยอดเขาจึงคิดว่าเมื่อพระวิธูรบัณฑิตยังมีชีวิตอยู่ตราบใดความประสงค์ของเราก็จะไม่สำเร็จอยู่ตราบนั้น จำเราจะต้องฆ่าพระวิธูรบัณฑิตนี้ให้ได้ นำเอาเนื้อหฤทัยของพระวิธูรบัณฑิตเข้าไปถวายพระนางวิมาลาจึงจะได้นางอิรันทดีสมกับเราที่ได้ตั้งใจไว้เมื่อก่อน เขาจึงคิดต่อไปว่าทำอย่างไรหนอจึงจะฆ่าพระวิธูรบัณฑิตนี้ได้ เมื่อเดินคิดหาอุบายอยู่ไปมาหลายอย่างหลายประการแล้ว จึงตกลงในใจว่าเราจะไม่ฆ่าพระวิธูรบัณฑิตด้วยมือของเราเอง เพราะเป็นการไม่สมควรแก่เรา ด้วยเหตุว่าพระวิธูรบัณฑิตก็เป็นผู้มีบุญคุณแก่เราอยู่บ้าง เราควรจะฆ่าด้วยการจำแลงซึ่งร่างให้น่ากลัว ครั้นตกลงอย่างนี้แล้ว จึงกลับเพศจากมานพกลายเป็นยักษ์ใหญ่น่าพิลึกสะพรึงกลัว ผลักให้พระวิธูรบัณฑิตล้มลงจับเอาเท้าทั้งสองใส่เข้าไประหว่างฟัน ทำอาการเหมือนจะกัดกิน เมื่อเห็นพระวิธูรบัณฑิตไม่สะดุ้งกลัวแม้แต่เพียงเล็กน้อย จึงจำแลงเพศกลายเป็นราชสีห์บ้าง เป็นช้างตกมันบ้าง วิ่งเข้าไปโดยท่าทางเหมือนจะขบกัดและแทงด้วยเขี้ยวและงา เมื่อเห็นพระวิธูรบัณฑิตไม่สะดุ้งตกใจกลัว จึงกลับเพศเป็นงูใหญ่เท่ากับเรือโกน เลื้อยเข้าไปพันร่างของพระวิธูรบัณฑิตตั้งแต่ข้อเท้าตลอดขึ้นไปจนถึงศีรษะ แผ่พังพานอยู่บนศีรษะ พอเห็นพระวิธูรบัณฑิตไม่สะดุ้งกลัวเหมือนคราวก่อนอีก จึงกลายเพศเป็นพายุใหญ่พัดมาบนยอดเขา หวังจะให้พระวิธูรบัณฑิตตกลงจากยอดเขาทำกาลกิริยาตาย แต่ลมนั้นก็ไม่สามารถพัดแม้แต่เส้นผมของพระวิธูรบัณฑิตให้ไหวได้ ลำดับนั้น ปุณณกยักษ์จึงได้เขย่าภูเขานั้นให้ไหวไปมา เหมือนกับช้างเขย่าต้นเป้งฉะนั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจทำให้พระวิธูรบัณฑิตเคลื่อนที่แม้แต่เพียงเส้นผมได้ ลำดับนั้น ปุณณกยักษ์จึงชำแรกแทรกเข้าไปณภายในภูเขา แล้วร้องขึ้นด้วยเสียงอันดัง กระทำให้ดินฟ้าอากาศมีเสียงกึกก้องหวั่นไหวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ด้วยคิดหมายใจว่าจะให้พระวิธูรบัณฑิตตกใจกลัวจนถึงแก่ความตาย ถึงอย่างนั้นก็ดี พระวิธูรบัณฑิตก็หาสะดุ้งกลัวไม่ ด้วยเข้าใจว่าสิ่งต่างๆคือยักษ์ใหญ่ก็ดี ราชสีห์ใหญ่ก็ดี ช้างก็ดี งูก็ดี ลมใหญ่ก็ดี การเขย่าภูเขาให้หวั่นไหวก็ดี ก็คือมานพนั่นเอง ไม่ใช่อื่นไกลเลย เมื่อปุณณกยักษ์เห็นว่าไม่สามารถจะให้พระวิธูรบัณฑิตสิ้นชีวิตไปได้ด้วยอุบายต่างๆ ดังที่แสดงมาแล้วนั้น จึงคิดว่าคราวนี้เราจะต้องฆ่าด้วยมือของเราละ ครั้นคิดแล้วจึงลงไปสู่เชิงภูเขา แทรกขึ้นมาในระหว่างภูเขาตวาดด้วยเสียงอันดัง จับเท้าของพระวิธูรบัณฑิตให้มั่นยกขึ้นกวัดแกว่งไปมาแล้วขว้างลงไปจากยอดเขาตกลงไปไกลได้ประมาณ15โยชน์จึงนิรมิตมือให้ยาวยื่นไปจับเท้าของพระวิธูรบัณฑิตดึงขึ้นมาอีก เมื่อเห็นว่ายังไม่ตายจึงขว้างไปอีกเป็นครั้งที่สองให้ตกลงไปไกลถึง30โยชน์แล้วยื่นมือไปจับเอาเท้าดึงกลับขึ้นมาดูอีกเมื่อเห็นว่ายังไม่ตายจึงขว้างไปอีกเป็นครั้งที่สามตกไปไกลถึง60โยชน์ เมื่อยื่นมือไปจับเท้ามาดูอีกเป็นครั้งที่สามนี้พระวิธูรบัณฑิตจึงคิดว่าเพราะเหตุไรมานพจึงพยายามฆ่าเรานักหนาควรเราจะถามเขาดู ครั้นคิดแล้วจึงถามปุณณกยักษ์ว่าดูก่อนมานพ ท่านนี้มีรูปร่างงดงามเหมือนกับเทพบุตรเลิศล้นกว่ามนุษย์ทั้งสิ้นดูเหมือนจะเป็นคนดีแต่กลายเป็นคนไม่ดีดูเหมือนจะเป็นคนเรียบร้อยเสงี่ยมงามแต่กลายเป็นคนเลวทรามเช่นนี้ท่านพยายามทำแต่กรรมอันชั่วช้าหาประโยชน์ไม่ได้เราเห็นว่าในใจของท่านไม่มีสิ่งเป็นกุศลเลยแม้แต่เพียงเล็กน้อย เราอยากจะทราบว่าเพราะเหตุไรท่านจึงพยายามเป็นนักหนาที่จะฆ่าเราให้ถึงแก่ความตายหรือว่าท่านได้บนบานอมนุษย์ภูตผีปีศาจไว้แล้วจะฆ่าเราแก้บนอย่างนั้นหรือเราขอถามท่านว่ามีชื่อเสียงเรียงนามประการใด ฝ่ายปุณณกยักษ์เสนาบดีจึงตอบว่าเราชื่อว่าปุณณกยักษ์เสนาบดีเป็นหลานท้าวเวสสวรรณดูก่อนนักปราชญ์ท่านคงเคยได้ยินชื่อพญานาคอันชื่อว่าวรุณผู้บริบูรณ์ด้วยอิทธานุภาพทุกประการสะพรั่งพร้อมด้วยข้าราชบริพารและทรัพย์สินคาระอเนกนองครองซึ่งนาคพิภพ ข้านี้มีความรักใคร่นางอิรันทดีผู้เป็นพระราชธิดาของพระยานาคนั้น จึงได้พยายามหมายจะฆ่าท่านเสียพระวิธูรบัณฑิตจึงกล่าวว่าดูก่อนปุณณกยักษ์ขอท่านอย่าได้รักใคร่ลุ่มหลงไปนักเลยเพราะสัตว์โลกเป็นอันมากย่อมถึงซึ่งความพินาศฉิบหายเพราะความรักใคร่ลุ่มหลงเหตุไรท่านจึงมารักใคร่นางอิรันทดีแล้วพยายามจะฆ่าเราเสียเช่นนี้ขอท่านจงชี้แจงให้เราทราบโดยละเอียดเถิด แล้วเราจะช่วยท่านให้สมความปรารถนา ปุณณกยักษ์เสนาบดีจึงเล่าให้ฟังว่าเดิมพญานาคนั้นได้มาฟังธรรมของท่านแล้วนำไปเล่าให้อัครมเหสีฟัง พระอัครมเหสีจึงต้องการดวงหฤทัยของท่าน ข้าพเจ้าเป็นผู้อาสาเพื่อจะนำดวงหฤทัยของท่านไปถวายแก่พระอัครมเหสี แล้วพญานาคกับอัครมเหสีจึงจะยกนางอิรันทดีผู้เป็นพระราชธิดาให้เป็นภรรยาของข้าพเจ้าด้วยเหตุนี้แหละ ข้าพเจ้าจึงพยายามเพื่อจะฆ่าท่าน นำเอาดวงหฤทัยของท่านไปถวายพระอัครมเหสีของพญานาคขอท่านจงทรงทราบโดยใจความย่นย่อแต่เพียงเท่านี้เถิด เมื่อกล่าวดังนี้แล้วก็นิ่งฟังถ้อยคำของพระวิธูรบัณฑิตอยู่ ส่วนพระวิธูรบัณฑิตจึงคิดเป็นประการใดนั้นจะของดไว้แสดงในกันข้างหน้าส่วนในกันนี้ของดไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้